สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Suphasin god นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Stumble Guys นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูเนี่ย อย่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ YouTube ต่อนะ โอเคครับ จัดอันดับ อืมหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวเล่นโหมดปกติก่อน หาห้องเร็วมากอะสามสิบสองคน ผมต้องที่หนึ่งนะครับ วันนี้ โอเคนะครับ ด่านแรกจะเป็นด่านอะไรนะครับ หยุดหรือยัง ด่าน ยู เอฟ โอ นะครับ อ๋อไม่ใช่ ด่านเป็นเหมือนออบบี้อะผ่านด่าน เขาเราสิบหกคน ไปนะครับ ข้าวขาหมู ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ชื่อ อืม ข้าวขาหมูนี่ ไม่ใช่มีข้าวขาหมูนะครับ เป็นชื่อเฉยๆ ชื่อของไก่ โอเคครับ ผมโดดขึ้นไปแล้ว <coughs> เออ กระโดด โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นด่านเลเซอร์บีน กระโดด โอเคผ่านแล้ว กระโดด กระโดด ผ่านแล้ว กระโดด ไม่ผ่าน พักเพื่อน พัก พักเพื่อน เออ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว หนึ่งคน โอ้โห ไว้เพื่อน กระโดด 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 เย้ วู้ ผ่านแล้ว ผมต้องดีใจด้วย เห็นไหมจินะครับ เฮ้ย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  สิบห้า สิบหกครับ คนที่เหลือตกรอบออกจากการแข่งขันไปแล้วนะครับ คือครับ สิบหก คน เหลือที่จะได้ไปผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะครับ ไปดูกันเลย ขอด่านที่มันไม่ยาก ด่านนี้ เป็นด่านสวนน้ำที่ผมเคยเล่น อี พี ที่แล้วแต่ว่า เป็นธีมแบบ เอ๊ะ เอ๊ะหรือว่าผม ผมเคยเล่นแล้ว เหมือนผมเคยเล่นเลยอะ เออใช่ด่านนั้น เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ผมไม่เคยเล่นแบบนี้ใช่ไหม ใช่เหมือนผมที่เคยเล่นแต่ว่าเป็นธีมแบบ เป็นแบบเขาเขาเรียกว่าอะไร เป็นอีกธีมหนึ่งอะเป็นอีกธีมหนึ่งนะครับ รับแค่แปดคนที่จะผ่านเข้ารอบเพื่อไปชิงนะครับ เอ้ยเฮ้ยระวัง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 เลย อือ ผมมากับคนนี้ โอเคผมรอดด่านอันตรายได้ กระโดดเลยอ้าวติดติด ติดนะครับเมื่อกี้ บูส บูสแล้วก็บูสนะครับ เอา เอามีมีคนขี้โกงนะครับ ไม่ใช่ขี้โกงสิ เหลี่ยมนะครับเขาเขาเรียกว่าเหลี่ยม คือเขากระโดดลงมาจากด้านบนนะทุกคน แปดคนผมจะรอดไหมเนี่ย แปดคน ยังไม่มีใครเข้ารอบ ผมก็กระโดดเลย นะครับเข้าอุโมงค์ โอ้มีลูกบอล ไม่สิหินหิน อืมโดนโดน ผมอะโดน ให้ กระโดด เข้าไปเข้าไปด้วย หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนผ่าน เข้าคนที่สองนะครับ สถิติแรกเลย คนนี้ผ่านไหมคนนี้ผ่านไหมผ่านนะครับคนสุดท้ายมาดูกันว่าใครจะผ่านคนนี้ยังไม่ได้ ฮะคนนี้นับอยู่แล้วผ่านเข้าขวางไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผมได้เข้าชิงนะทุกคน ที่เหลือแปดคนสุดท้ายครับมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ ว่าใครจะเอาที่หนึ่งไปครองนะครับ โอเค ไปดูเลยว่าจะได้แมปด่านอะไร อือหือ ไม่ถนัดเลย Laser Tracer ครับ ด่านหลบเลเซอร์ อุ้ย เพื่อนโดนไปแล้วอ่ะ อ้าวโดนอีกหนึ่ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อืม ชาร์จก่อนชาร์จก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยขวามาขวามา ไอ้ย เออโอเคครับ เสียวมาก อย่าผลักดิเพื่อน โอ้โหมาสองอัน หนึ่งสอง เกือบไปครับหนึ่ง สอง ผมต้องที่หนึ่ง จำไว้ผมต้องที่หนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ โอ้มันจะผ่านยังไงเนี่ย เอ้ยผมเกือบ หนึ่งหนึ่ง โอ้โห ที่สองครับ รอบนี้ นิดเดียวนะครับ
เดินมาส่งเธอ
โฆษณา โอ้พลาดใหญ่เลย ไม่เป็นไรครับ เราอีกครั้งหนึ่งเผื่อผมจะได้ รอบสุดท้ายครับ เมื่อกี้ดวงไม่เข้าข้างนะครับ ได้ดอน ได้แมปอะไรครับ อืม ด่านมิสเตอร์บีสนะครับ obby ของมิสเตอร์บีส แล้วข้างบนมีอะไรเนี่ย สิบหกคนเท่านั้น โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันผลักอ่ะ เอาเพื่อน เพื่อน เพื่อน มันลื่นอ่ะ มันลื่น อย่าผลักสิเพื่อน เฮ้ยกระโดดกระโดดเออเออพื้น พื้นมันลื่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 น โอ้ยเพื่อนจะพักเพื่อนพักโอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว มันโดดไม่ขึ้นโอเคครับ ไปเลย มีลูก หินนะ มีหิน ยักษ์ถล่มอืมผมโดน โอ้มีบาสเกตบอลของมิสเตอร์บีด้วย ลูกบีช โอเคครับ ผมฝ่ามาถึงตรงนี้แล้ว คนเยอะมาก ดาเลเซอร์ ที่จะมี เพื่อจะพักเพื่อพัก โอ้โห ใครไปคิดด่านนี้เนี่ย ยากไปเปล่า โอ้เอ้ยเอ้ย ผมผมไปทางนี้ดีกว่า โอ้โหไม่โอ้ไม่น่าเลย เออผ่านผ่านหนึ่ง โอเคครับ เส้นชัยอยู่ไม่ ไกลเออผ่านแล้ว หนึ่ง สอง ผ่านเข้าเข้าไปแล้วสามคน เหลืออีก กี่ที่เหลืออีกเจ็ดที่นะครับ ไม่โอ้โหน่าจะตกรอบแล้วเนี่ย โอ้โหเขาจะผ่านยังไง เอ้าเอ้าเอ้า โอ้โห เก้าคนอ่ะคิดดู ชึบชึบโอ้โห ไม่ทันเวลาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ